สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับ อีกแล้วนะครับกับตลาดพระเครื่องบ้านๆนะครับ ตลาดพระเครื่องบึงบ้านอำเภอบึงสามัคคีจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ วันนี้ก็รู้สึกดีใจนะครับ มา เจอพี่น้องนะครับ ที่ได้ถ่ายคลิปไปแล้วก็บอกว่าโอ้โหขอบคุณมากเลยนะครับ ขายได้ทุกคนนะฮะ ขายได้กันเรียกว่าหลักหมื่นเลยนะฮะ วันนี้ก็จะมาไล่ถ่าย <laughs> คนที่ยังไม่ได้ถ่ายนะครับผม <laughs> ใครไม่พร้อมคุยไม่เป็นไรนะฮะแต่เราจะช่วยถ่ายพระให้ขายได้เนี่ย นี่อาจารย์แทนนะฮะ คนนี้น่ารักมากนะครับผมและพระดีด้วยนะฮะอ่ะเจ้าแรกเลยนะครับ อ่ะสวัสดีครับอาจารย์แทนไม่ต้องคุยอะไรไม่มีเรื่องอะไรไม่เป็นไรนะเดี๋ยวผมจะช่วยถ่ายพระให้นะครับ ให้ FC ได้ดูนะครับ เรียกว่า คนดูนี่หลักหมื่นนะฮะ โอ้นี่ฮะ นี่พระช่ออะไรครับอาจารย์แทนครับ
หลวงพ่อท่านคล้ายครับ
เอ๊ะภาคใต้เหรอครับ
กรุงเทพอะครับ
อ๋อ
พระเทพกุญชรอะไร
หลวงพ่อคล้ายวัดเทพกุญชร
ครับ
เอ๊ะเมื่อวานได้ไหมฮะอาจารย์แทนได้มาเมื่อวานเนี้ย เอ้ยไม่ใช่วันอังคารที่แล้วได้มาไหมไม่ได้มานะ
ไม่ได้
นะฮะ พระของอาจารย์แทนกันนะฮะ
เป็นพระย่อยๆครับ
ครับ ย่อยไม่เป็นไรย่อยไม่เป็นไรเขาชอบย่อยๆ FC ผมเนี่ย นะฮะ โอ้โหผมเห็นมีตะกรุดเก่าๆหลายดอกขายหมดแล้วสิ
ครับ
โอ้โหนะฮะเอาเรามาดูเครื่องรางกันดีกว่า เนี่ยเดี๋ยว ในแผงเนี่ยอะไรแพงสุดครับอาจารย์แทน
เจ้าของ
ชิ้นไหนแพงสุด
อ๋อ
ชิ้นไหนแพงสุดเลยเนี่ย
ไม่มีอะไรแพงครับย่อยๆครับ
ไม่มีอะไรแพงเลยนะ
ครับ
นี่เดี๋ยวดูตะกรุดดอกนี้ ตะกรุดหลวงพ่ออะไรนะครับอาจารย์แทนครับ
หลวงพ่อกันครับ
หลวงพ่อกันกันหลวงพ่อกันวัดพระญาติเหรอครับ
ครับ
นี่เป็นเนื้ออะไรฮะเนี่ย
เนื้อตะกั่วครับ
เนื้อตะกั่วนะครับ อันนี้เปิดไปเท่าไหร่นะครับอาจารย์แทนครับ
เปิดไป5,000
5,000นะอย่าไปเขินที่เราเปิดเสียงแบบหนักแน่นหน่อยดิ <laughs> โอ้อาจารย์แทนเนี่ย นะครับตะกรุดนะฮะตะกรุดดอกนี้ 5,000นะครับ FC นะครับ เนี่ย เนี่ยผมก็พยายามเดี๋ยวจะหลอกถามไปเรื่อยๆนะฮะ หลอกถามไปเรื่อยๆอันนี้แหละครับเนี่ยตะกรุดหลวงพ่ออะไรฮะ
อันนี้
ตีลงหลวงพ่ออะไร
ไม่ผมไม่แน่ใจครับ
ไม่แน่ใจนะ เปิดไว้เท่าไหร่รู้แต่ราคาบ้างกันเลย
<laughs> เปิดไป3,000ครับ
3,000นะครับเนี่ยฮะ เดี๋ยวผมจะสุดท้ายแล้วขอเบอร์ขอไลน์ขอ Facebook นะฮะจะให้ได้ซื้อขายกันนะครับ FC นะฮะ โอ้ยอันนี้เก่าบึกเลย
เก้าครับ
อันนี้เป็น ผมเพิ่งสังเกตอันนี้ข่าวจริงฮะ FC นะฮะ เป็น3กษัตริย์หรือ2กษัตริย์ครับเนี่ย3เหรอฮะ
ครับ
ข้างนอกเป็นปีเนียมปะ
เป็นฝาหม้อผีครับ
อ๋อ
ฝาหม้อ
แล้วข้างในเป็นทองเหลืองทองแดงปะครับ
เป็นทองเหลืองครับเป็นทองแดง
โอ้มีเหมือนมีทองแดงด้วยนะอาจารย์แทน
ใช่
นี่ตีลงหลวงพ่ออะไรครับอาจารย์แทนครับ
เป็นเก่าอย่างเดียวผมไม่แน่ใจที่ไหนเก่าอย่างเดียว
นะฮะ ตะกรุดเก่ามากนะครับ FC นะครับ อันนี้เปิดมาเท่าไหร่ครับอาจารย์แทนครับ
3,500
3,000นะครับ 3,500นะฮะ นี่ฮะเก่าๆทั้งนั้นเลยครับ FC นะฮะ ก็ดูแบบโอ้โห
ยัง
ดูแบบละเอียดเลยเพราะว่า อยากจะถ่ายมานานละแผงอาจารย์แทนเนี่ย นะฮะ แต่จังหวะที่เขามีพระเยอะผมก็ ไม่ได้ถ่ายนะฮะมัวเกรงใจกันนะครับเนื่องจากอาจารย์แทนบอกว่า
มียางหนึ่งไหมครับ เป็นตะกรุด เก่าไม่รู้ที่ครับ
ก็ไม่รู้ที่ดีไม่รู้วัดนะครับผม
สายหลวงพ่อทบ
อ๋อนี่จะเป็นสายเพชรบูรณ์เนาะ
ครับ
เนี่ยดูกันให้ละเอียดไปเลยครับ FC ครับเนี่ยถาดเนี่ยเครื่องรางนะฮะ ของอาจารย์ทายาทแทนนะฮะแทนโพทับช้างปะ นะ
ครับ
ได้ไหมได้ไหมได้ไหมดูเท่ดีนะ
แทน <laughs>
ดูเท่ดีนะแทนโพทับช้างนะฮะ ดูพักกล่องนะครับ รุ่นสร้างอุโบสถนะครับ วัดพนมยอรุ่นป่าลั่นเหรอฮะรุ่นนี้
ครับป่าลั่น
เรียกรุ่นป่าลั่น
ใช่ครับ
ทำไมถึงป่าลั่นเขาเรียกว่าป่าลั่นฮะอาจารย์แทน เสกแล้วป่าลั่นเลยป่ะอะไรงั้นป่ะ
อืม
<laughs> น่าจะจริงอันนี้เนื้ออะไรครับเนี่ย
เนื้อธรรมดาครับ
อ๋อเนื้อธรรมดาแต่ว่าเหมือนเขาชุบกระไหลเนาะ
ครับพระเก่า
มาดูตลับที่สองมั่งนะฮะ ดูว่าอาจารย์แทนมีอะไรให้ดูนะครับ นี่หลวงพ่อเงินนี้กำลังฮอตฮิตเลย ผมลืมละเขาเรียกชื่ออะไรนะไอ้ท่าขมิ้นป่ะ
ท่าขมิ้น33
ท่าขมิ้นปี33นะครับเนี่ย ใต้ก้นนะครับจะต้องตอกดอกบัว
ใช่
เอ๊ะบางองค์มีดอกบัวสองดอกก็มีนะ
ก็ตอกย้ำ
อ๋อนะฮะ นี่นะฮะ เนี่ยรุ่นนี้เขาเล่นกันนะครับ FC นะครับหลวงพ่อเงิน วัดท่าขมิ้นนะครับ ปี33นะครับ อันนี้ประสบการณ์เขาว่าประสบการณ์เยอะนะรุ่นนี้นะ
ครับ
เปิดเท่าไหร่ครับอาจารย์แทนครับ
เปิด1,200ครับ
1,200นะครับ FC โอ้โหแต่ก่อนแพงกว่านี้นะแต่ก่อน 3,000 กว่านะ
แพงกว่า ใช่
แต่ก่อนนะผมเคยขายได้ถึง 3,000 นะFC เนี่ยสนใจเดี๋ยวทักมาได้นะครับ วันนี้ก็อยู่ที่ตลาดบึงบ้านนะครับ FC ผมย้ำๆนะเพราะว่าหลายท่านเนี่ย บอกผมไม่ค่อยบอกสถานที่ผมก็แหมคือมันเป็นคลิปต่อเนื่องไงผมจะบอกแค่คลิปแรกๆแล้วคลิปต่อเนื่องผมก็ไม่ได้บอก
พ่อปานนั่นแหละนะ นะ พ่อปานนั่นแหละ พ่อปาน
อันนี้ พิมพ์นิยม
เอาไป5 บาท
อะไรนะพิมพ์นิยมว่าอะไรนะไอ อะไรนะ
อันนี้วัดวัง วังไม้ดักครับ
ชื่อว่าก้นตัวหน้านะ
ใช่
ใน FC บางทีบางอย่างเนี่ยเราดูเนี่ยเราไม่รู้ว่าเป็นวัดไหนอะไรยังไงนะครับ เนี่ย วัดวังไม้ดักเหรอฮะใช่เหรอ ผมเห็นเขาเล่นกันนะรุ่นเนี้ย
ดอยไม่ใช่ว่าดงชมพู
ใช่
<laughs> ดงชมพู
ดงชะพูเนี่ยเขาเล่นกันนะครับ FC เนี่ยเขาเล่นกันเล่นหากัน อันนี้ผมจะไม่บอกไม่ถามแล้วราคาเนี่ย เดี๋ยวมานั่นกันนะครับผม เนี่ยมีการซื้อขายกันแล้วนะบรรยากาศอ่ะนี่ มีการซื้อขายกันแล้ว นะฮะ ขออนุญาตถามอาจารย์ขายหลวงพ่ออะไรเนี่ย เพราะอะไร
หลวงพ่อปาน
โอ้ขายหลวงพ่อปานนะฮะ 300,000นะฮะองค์เมื่อกี้ นะฮะ <laughs>
นี่ยังไม่ไปอีกนะ ยัง <laughs> ไม่ได้ออกไปไหนเลย
นะฮะ มาดูกัน นี่เหรียญหลวงพ่ออะไรครับอาจารย์แทน ฤาษีลิงดำปะ
ก็ฤาษีลิงดำครับ
โหนี่กำลังนิยมกันเลยเนี่ยเขาว่าหลวงพ่อฤาษีลิงดำนี่กันโควิดได้นะ อ่ะจริงๆเนี่ยเห็นเขาพูดกันเนี่ย เท่าไหร่เปิดเท่าไหร่อาจารย์แทนเนี่ยอันเนี้ย
เปิดไว้1,000ครับ
ไม่ต้องเกรงใจอาจารย์แทนโอ้โห เขินจังเลยเนี่ยคอมเมนต์จังเลยเนี่ย เปิดไว้1,000นะ
ครับ
FC ทักทายเข้ามานะครับเนี่ย ดูเหมือนไม่มีอะไรนะแต่พอส่องแล้วหลากหลายเลยนะมีเรื่องราวเลยนะฮะ แต่พอส่องแล้วมีเรื่องราวนะครับ อ่ะดูสมเด็จละกันเขาชอบสมเด็จกันนะครับ สมเด็จนี่องค์เท่าไหร่ครับอาจารย์แทนครับ
องละ800ครับไม่แพง
โอ้โหเขาขายกันเป็นล้าน
<laughs> เราขายกัน800พอแล้ว
มึ งขายเปิดสัก8 ล้านนี่
วัดดวงครับอย่างเดียว
<laughs> วัดดวงวัดใจ เคยตกควายบ้างไหมถามจริงอ่ะเคยตกควายบ้างไหม ฮะ
เคยหรือเปล่า
เคยไหมมีอะไรจำได้ไหมขายตกควายเนี่ย ฮะ
ถามว่าเคยไหมเคยแต่ว่า พอใจแล้วครับกำไรแล้ว
เราพอใจแล้ว หลวงพ่ออะไรหลวงพ่ออะไร
หลวงพ่อเงินครับ
หลวงพ่อเงิน หลวงพ่อเงิน ขายเท่าไหร่ซื้อมาเท่าไหร่ขายเท่าไหร่
เหมามา8,000แต่พระเยอะเนาะหลวงพ่อเงิน
เหมามา 8,000พระเยอะ
พระเยอะครับก็ขายหลวงพ่อเงินขายไป500
ขายหลวงพ่อเงินไป500แล้วประทับใจสุดเลย
ใช่
<laughs> โอ้โหโอ้ยจัดแทนน่ารักจังเลยน่ารักน่ารักน่ารักนะฮะโอ้โหราคากระจุ่มกระจิ๋มมากนะ โอ้โห
เขาขายเขาขายไป600,000ครับ
หุย
จริง
หุยไม่ใช่เรื่องเล่นนะเดี๋ยวเราอาจารย์แทน
จริงครับ ใช่ครับนานแล้วครับ สิบปีแล้ว10
ตอนนั้นเราเล่นพระเต็มตัวยัง
ยังครับ <chuckles> หัดเล่นนะ
โอ้โห ช็อกอีกแล้ว
<chuckles>
พิมพ์นิยมแล้วพิมพ์ขี้ตา
นิยมครับ
พิมพ์นิยมเหมาพระบ้านมา 8,000แล้วมีพิมพ์นิยมติดมา
ใช่ครับ ใช่ครับ
ไม่แล้วชุดนั้นนะ8,000เนี่ยกำไรไหม
กำไรครับผมขายได้20,000ประมาณ20,000
เหมามา 8,000 แล้วก็เรียกว่ามีพระหลากหลาย
เยอะครับ
ขายพิมพ์นิยมไป500
ใช่ ขาย
ไม่ต้องบอกหรอกไม่ต้องบอกว่าเป็นใครถามหน่อยว่าเขามีชื่อเสียงไหม รู้จักกันไหมในวงการ
ก็รู้จักครับ รู้จัก
เอ่ยชื่อมาที่ผมรู้จักเลยใช่ไหม
รู้จักเลย
โอเคเดี๋ยวคุยกันหลังไมค์นะฮะเพราะมันพูดไม่ได้นะครับ FC นะโอ้โหขนลุกเลยนะฮะ แล้วในชีวิตเนี่ยขายอะไรท่วมสุดเนี่ยผมหลอกถามอะ ขายได้แพงสุด อะ
แพงสุดเหรอ
ไหนๆก็ไหนๆแล้ว
เป็นเครื่องรางครับเครื่องราง
เครื่องราง
เป็นตะกรุดหลวงพ่อพิษ
ตะกรุดหลวงพ่อพิษ สายเราเลยสายเราเลยนะฮะ
ครับ
ซื้อมาเท่าไหร่ขายไปเท่าไหร่ครับอาจารย์แทนฮะ
ซื้อมา1,000ครับ
ซื้อมา 1,000 ขาย
ขายไป100,000ครับ
100,000 บาทโอ้โหนะฮะ ซื้อตะกรุดหลวงพ่อพิษ 1,000 ขายไป 100,000 แต่ซื้อหลวงพ่อเงินเหมามานะฮะขายไป500เขาไปขาย 700,000 นะฮะโอ้โห อาจารย์แทนโอ้โห น้องผมนะฮะนี่ฮะเขินมาตั้งนานในสุดก็บอกเปิดเผยความจริงนะฮะ แสดงว่าเล่นพระมาก็เต็มตัวก็ไม่กี่ปี นะ
ไม่กี่ปีครับ
นะ นี่ฮะเขินอยู่ตั้งนานโอเคได้รู้ความจริงแล้วมาดูพระเขาต่อนะฮะ นี่ฮะในที่สุดผมก็หลอกถามจนได้นะครับผมนี่ฮะเขินมาตั้งนานนะครับผม โอ้โห เนี่ย FC นะครับ เนี่ย ตกควายทุกวันนะฮะอาจารย์แทนบอกผมตกควายทุกวันพี่นะฮะ ตกควายจนชินแล้วนะฮะนี่ฮะ เนี่ยสารพัดนะฮะ FC นะครับปู่ทงปู่ทวด เดี๋ยวมี add ไลน์มี Facebook เนาะอาจารย์แทนนะ
ครับ
นะฮะ อย่างเงี้ยเขาเรียกอะไรไม่รู้เนี่ยแต่เขาเล่นหากันเนี่ย
ครับเป็นเครื่องรางทางใต้ครับ
นะฮะ อย่างเงี้ยแพงไหมอย่างเงี้ยแพงไหมอาจารย์แทน
เปิดได้1,000ครับ
1,000นะฮะโอเคนะครับ แล้วนี่ เหรียญหลวงพ่อสุด
ครับ
ผมเปรียบภาพเวลาเลี่ยมแล้วแสงมันจะสะท้อนใน FC มองไม่ชัด เท่าไหร่ครับเหรียญหลวงพ่อสุดเนี่ย
อันนี้1,500ครับ
1,500นะครับ เนี่ยผมก็จะเน้น ส่องพระมากกว่าส่องหน้าเจ้าของแผงนะครับ FC นะเพราะว่า บอกว่าหลายคนบอกอยากดูพระมากกว่า นะฮะเจ้าของแผงหล่อมั่งไม่หล่อมั่งอะไรประมาณนี้ <laughs> นี่ปู่ทวด อ่ะผมก็จะถามเป็นบางองค์นะฮะเพราะเดี๋ยวเหลืออีกหลายคิวเลยหลายคนเลยฮะรอถ่ายอยู่นะครับ ปู่ทวดนี้ยังไงฮะเนี่ยเท่าไหร่เปิดเท่าไหร่อาจารย์แทน
ปู่ทวดเปิด 1,500ครับ
1,500นะฮะอ่ะ นี่ฮะ สุดท้ายแล้วนะครับผม แสดงว่า ในนี้นะฮะเครื่องรางเนี่ยน่าจะแพงสุดเนาะ
ครับ
น่าจะเป็นชิ้นนี้นะฮะตะกรุดหลวงพ่อกันนะครับ FC นะฮะ
เนี่ยอันดอกนี้ด้วย
ตรงไหนตรงไหนฮะเอ้าโอ้ผมไม่ได้ถ่ายโทษที อันเนี้ยหลวงพ่ออะไร
เป็นหลวงปู่ศุขครับ
โอ้นี่เขาเรียกว่ายันอะไรนะไอถักลายเลยนะ ตะข่ายเพชรไปอยู่ไง
ตะข่ายเพชรใช่ครับ
ถักลายตะข่ายเพชรนะครับ FC เปิดไว้เท่าไหร่จานแทน
ดอกนี้เปิดไว้ 15,000ครับ
15,000นะฮะ FC นะครับผมอ่ะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยว เบอร์โทร add ไลน์ Facebook นะครับผม add กันเข้ามานะครับ FC นะฮะรู้ความลับกันหมดแล้วนะฮะอาจารย์แทนนะครับเล่นพระมาเรียกว่าไม่ถึง10 ปีนะฮะไม่ถึง10 ปีนะครับเคยซื้อตะกรุด หลวงพ่อพิษนะครับ 1,000 ขายได้ 100,000นะฮะแต่ก็ตกควายนะครับหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะฮะ ขายไปแค่500นี่ฮะอายเลยเนาะอายยืนอายม้วนนะฮะคิดถึงแล้วก็อายนะ <laughs> ขายเขาไป500ขายเซียนด้วยนะฮะเขาไปขาย700,000ไม่เฉลียวใจอะไรเลยเนาะ
ชุดนั้นได้
<laughs>
แหวนประคำหลวงพ่อเดิมครับ
อ๋อได้แหวนประคำหลวงพ่อเดิมด้วย
ได้มาหลายวงเลยได้เป็น10เป็นพวงประคำนิ้วอ่ะ
ไอชุดที่ว่า 8,000เนี่ยนะ
นั่นน่ะประคำนิ้วประคำมือ
แล้วสุดท้ายก็เสร็จเบ็ดเสร็จก็ขายไปกำไรแค่20,000ยังจะมีหน้ามาคุยอีกเนี่ย
ครับ
<laughs> ยังจะมาคุยอีกเนี่ย <laughs> ถึงว่าอายจังเลยอ่ะอายเรื่องนี้แหละ <laughs> นี่ขอดูสุดท้ายดูพระในคอหน่อยจันแทน
ครับ
ของอะไรของอะไร
ของ
นี่นะครับ
ครับ
ที่ผมฟิตมานานแต่ไม่ขายนะฮะนี่ฮะ อันนี้พระพิจิตรเม็ดข้าวเม่าเลยฮะหรืออะไรฮะ
พระจิต ไม่ได้หนาครับ
เม็ดไรหนาเม็ดไรหนานี่ของดีของดีนะฮะ
ครับ
เปิดไหมถามจริงเปิดไหมเนี่ย
อันนี้ไม่ได้เปิดครับ
ถ้าเขามาให้สัก5 ล้านนะโดนไหมเนี่ย
โอโดนครับ
<laughs>
<laughs>
นี่
อันนี้เป็น
ฝาบาทตัวจริงเสียงจริงนะครับผมเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
หาไม่ง่ายนะครับ FC นะฮะหาไม่ง่ายนะครับฝาบาทหลวงพ่อพิษนะฮะเราคงจะไม่ได้ดูเจาะลึกแล้วครับนะฮะของในคอนะครับผมให้เกียรติกันนะฮะ
ครับ
ครับมีของที่รักมากนะตะกรุดฝาบาทคู่ชีวิตหลวงพ่อพิษวัดคำมังนะฮะ
ครับ
นี่ สุดยอดแล้ว
ครับ
ตรงนี้อะไรพระพิจิตรเหมือนกันไหมฮะ
พิจิตรเหมือนกันครับปกพิจิตรเหมือนกัน
พระปกพิจิตรนะครับของอาจารย์แทนนะฮะ นี่ ก็ธรรมดาพระเนี่ยมันมีทั้งรู้และไม่รู้นะฮะ
ครับ
ผิดเป็นครูถือว่าพลาดไปนะครับผม
ครับผม
สุดท้ายอาจารย์แทนขอเบอร์โทรครับผม
ครับ เบอร์โทรเดี๋ยว ส่งเป็นหลังไมค์ได้ไหม
อ๋อ
เป็นที่หลังได้ไหม
อ๋อเดี๋ยวแบบในคอมเมนต์อะไรเงี้ยฮะ
อ่าครับ
มีสามารถเบอร์โทรสามารถ add ไลน์ได้
ได้ครับได้
add ไลน์ได้แล้วก็ Facebook ล่ะ Facebook
นายแทนครับ
Facebook นายแทนเลยเดี๋ยวผมจะก๊อปลิงก์นะครับ FC นะฮะแล้วก็คุยกันได้เลยนะครับผม
ครับ
ก๊อปลิงก์มาวางใต้คอมเมนต์นะพร้อมกับเบอร์โทรนะฮะ โอเคครับวันนี้ขอบคุณอาจารย์แทนโพประทับช้างมากครับผมเจอกันนะฮะเดี๋ยวเจอกันเฮงๆรวยๆครับอาจารย์สวัสดีครับผม
ครับผม ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อย่าลืมฮะ FC ก็มาสนับสนุนกันนะครับผม นะฮะ